นานใช่นานพันปีที่แล้ว
อุ้ย คูลอตนะคะลูกค้าคูลอตญี่ปุ่นนะคะตัวนี้ป้ายอยู่ลงเมื่อกี้สดๆเลยลงสดๆใหม่ๆเลยจริงๆ
ใหม่ๆเลย ล่าสุด
ลงสดๆเลย
รอมาพันปีแล้ว
ลงสดมากใหม่มาก
รอมาพันปีนะลูกค้า
ลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีนะคะคูลอตนะ คูลอตค่ะตัวนี้มันจะปนยีนด้วยนะคะลูกค้า
โอ้ โอ้ Uniqlo น่ารักมาก
ใครเอาบอกนะตัวคูลอตตัวนี้ช่วงนี้ขายดี
ลูกรีวิวเนี่ย F เลยนะรีบ F เลย
ไม่เหลือเลยอันนี้มาเพิ่งมาใหม่แบบกริบ กริบจริงๆนะพี่อันนี้ล็อตใหม่จริงๆลูกค้ามาเลือกลูกที่หน้าร้านได้เลยนะ นะคะ
รีบ F เลยนะฮะรีบ
ขายดี
F เลย หมดแล้วหมดเลย
ใช่หมดแล้วหมดเลยคูลอตช่วงนี้ขายดีนะพี่คูลอต อยู่ไม่นานอ่ะอยู่ไม่นานก็ไปแล้วอ่ะคูลอตต้องรีบเอานะคะใครขายงานคูลอตหนูแนะนำต้องรีบเอาหน่อยนะช่วงนี้เหมือนอากาศแบบต่างจังหวัดเขาเริ่มเย็นๆแล้วด้วยเพราะฉะนั้นกางเกงขายาวคือไปไวมาก มีแบบอย่างนี้มาด้วยหนึ่งตัว
โอ้ Uniqlo อ๋อนี่โชว์แบรนด์แล้ว
แบรนด์ออกมีอยู่นะลูกค้า นะคะหนูวางทาบเอวสูงตัวเองให้นะอันนี้ไม่มี หนูวางทาบเอวสูงให้เพราะว่าน้องใส่กางเกงเอวเนี้ยแต่น้องจะวางทาบเอวเท่านี้เพราะว่าบางคนใส่เอวสูงมากเนาะ จะวางแบบนี้ ลูกค้าเช็คความยาวได้เลยนะคะ เพิ่งมาเลยลูกค้า
สดสดร้อนร้อนไม่มีแช่นะ
คือยังเรียงของไม่เสร็จเลยอะค่ะแต่เปิดให้ดูก่อนละ คือหนูวางเอวสูงนะพี่นะหนูใส่กางเกงเอวเท่านี้แต่หนูจะวางทาบเอวสูงตัวเองให้ พี่ได้กะความยาวถูกนะคะ เนาะ น้องสูงประมาณ160
ชอบ
ลูกค้ากะคร่าวๆนี้ซาร่าเหรอ รวมผ้าเหมือนเดิมนะคะลูกค้า
ที่อยู่ แบนช่ำๆเลย
ใครเอาลูกรีวิวก็แจ้งได้เลยเพราะว่าหนูส่งฟรีอยู่แล้ววันนี้ส่งทันนะคะ
โอ้โหเลยนี่เลยนะ
ก่อนบ่ายสองไม่ต้องกังวลส่งทันแน่นอนนะคะวางเอวอย่างนี้นะวางเอวสูงอย่างนี้นะคะนี่เอวปกติโอเคคือเอวสูงอยู่แล้วนะแต่จะวางเอวแบบนี้เลย นะคะ ส่งทันนะลูกค้าตอนนี้ส่งทันนะ ไม่ต้องกังวลบางทีลูกค้าโอนมาแบบส่งทันวันนี้ไหมถ้าลูกค้าโอนก่อนบ่ายสองยังไงวันนี้ก็ทันนะคะหลังบ่ายสอง
อัน
3 โมงบางทีอาจจะทันด้วยต้องดูก่อนว่าส่งที่ไหนนะคะลูกค้า แล้วแต่เอ้ยอันนี้ซาร่าเหรอ ตรงมาก็นี้เป็นกระบอกใหญ่ลูกค้า ไอ้ H&M เป็นกระบอกใหญ่เป็นยีนกระบอกใหญ่น่ารักเนี่ยน้องวางเอวอย่างนี้เลยเห็นไหม เนี่ย ไม่ใช่เอวปกติตัวเองด้วยคือกางเกงตัวของน้องก็เอวสูงนะ แต่น้องวางเอวแบบนี้ให้พี่ดูความยาวไง กางเกงพวกนี้ขาเขายาวมากค่ะ แล้วพวกแบบซาไอ้นะซาร่า H&M อ่ะเขาทำขายาวมากที่เราไปซื้อต้องตัดขาด้วย ลูกค้าอยู่ใกล้มาดูกระสอบที่หน้าร้านได้นะคะแนะนำเลยเพราะว่าลูกค้าบางคนอยากเลือกกระสอบเองเนาะ อยากจับอยากลองเสี่ยงดวงดูนี่สีขาวสวยมาก มันใส่แล้วไฮโซนะลูกค้าคือมันใส่คู่กับอะไรก็ได้อะกางเกงคูลอต
ถั่วต้มถั่วต้ม
มันดูดี มันดูดีนะคะ แบรนด์อะไรอ่ะ คือแบรนด์อะบางทีไม่รู้หรอกแต่เป็นข้างในเป็นแท็กญี่ปุ่นให้รู้ว่าเป็นญี่ปุ่นเป็นพอของแท้และแน่นอนเนี่ยหนูวางเอวอย่างนี้เลยเห็นไหม ของแท้และแน่นอนอ้าวลูกค้าเห็นแล้วเหรอ
เห็นไหม โชว์เยอะเจ็บนิ้ว
โชว์เยอะโชว์เยอะเจ็บข้อมือลูกค้า สวย เอาไปเถอะคูลอตขายดีมาก เอ๊ะ เหมือนพี่ติ๊กถามหาอยู่เมื่อวาน
ลูกค้าบอกสวย
สวยผ้าหรือน้อง
ดูเร็ว F ได้ F เลย
ชมไหมคะเยอะเดี๋ยวลด เยอะๆลูกค้ามันน่ารักคุณหลอดอะค่ะ
เลนินก็มี
คุณหลอดน่ารัก
ลิซี่
รวมผ้าค่ะนี่ลินินมีแบบ ผ้ายืดก็มีแล้วก็ยีนก็มี เสียงไม่หายสักทีตั้งแต่ทำสัญจรอะเสียงไม่หายสักที งงมาก ดูดพลังเยอะ
แบรนด์เยอะมาก
ทั้งไอทั้งเสียงไปหมด ลูกค้าลินินสีน้ำตาลน่ารักมาก บางคนก็แบบ เนาะเอาลินินไปขายได้ราคาแล้วแต่สไตล์ แต่ส่วนตัว น้องว่าลินินเวลาเขา ออนไลน์เขารีดอะเขาจะเงา
โอ้โหดูดิ สีเขียวแบบ สุดจริง
เดี๋ยวน่าจะได้อีกลูกนึงถ้าทันงานเด็กเดี๋ยวจะรีวิวให้นะเพราะว่าลูกค้าอยากดูฮูดกันอีกละฮูดใหม่มากงานเด็กลูกค้า item งานเด็กปีนี้นะ น้องนำเสนอเลยใครขายงานเด็กนะแม่ โคตรใหม่ นะ item งานเด็กนี้มาที่น้องเลยปีนี้นี่ จัดเต็มแล้วสวยด้วย หาเจ้าของดีๆมาให้พี่ๆนะ จริงเพราะเราแบบ อยากให้อยู่กันไปนานๆพี่เนาะ
แล้วก็เราจะอยู่นานๆ
สวยตายเอา น่ารัก คูหลอด ขายดีด้วยลูกค้าไม่มีของเก่าเหลือเลยนะใช่ไหมคูลอตเนี่ยขายดีมาก
อันนี้จับแขวนไม่ได้
คุณภาวินีบอกงานเด็กสวยมาก
ใช่ไหมขอบคุณค่ะสวยจริงนะ งานเด็กเนี่ย ปีนี้โอ้โหมั่นหน้าหนูบอกตรงๆเลยหนูมั่นหน้ามากว่างานหนูสวยจริงเพราะว่าปกติอะเราเคยขายงานเด็กมาก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเด็กอะบางทีแบบเด็กๆน่ะกินมันเลอะนะพี่เนาะ
มั่นใจ
แล้วบางทีอะถ้าซักไม่ทันมันก็ซักไม่ออกไงเด็กๆอะ ไม่พี่กอง โอ้นี่ลูกค้าน่ารักงานญี่ปุ่นเหมือนข้อจุดเด่นของเขาเขาชอบทำสม็อกเพื่อให้เวลาใส่อะ cutting มันจะแบบพอดี
H&M
เนาะน้องวางเอวสูงนะเหมือนเดิมนะน้องจะวางเอวสูงแบบนี้ให้นะคะให้ลูกค้าเทียบความยาวได้ไม่ได้วัดความยาวแล้วพี่นะเพราะว่ามันเสียเวลา ว่าบางทีพี่ๆไม่ค่อยได้ดูน้องไลฟ์ก็หรอกมาดูย้อนหลังเอา ล็อตเดียวกันวันนี้จะเป็นล็อตเดียวกันใหม่ทั้งหมดไม่มีล็อตเก่าเหลือนะพี่นะ เราไม่มีงานเหลือนะคูลอต
จะกีจะเกจะลัดไม่หมดเลย
โอ้โหสกีแจ็คเก็ตมาอย่างฉ่ำใครรองานเสื้อหนาวสกีแจ็คเก็ตเมื่อวานไม่เหลือเลยวันนี้มาแบบฉ่ำ
เชื่อไหม
พรุ่งนี้ลงอีก200ลูกค้าฝากติดตามหน่อยนะลูกค้าลูกน้องใกล้ตายแล้วแต่จะลง
ลงทุกวันครับผม
งานแบบดันมาแบบสุดฤทธิ์ ลงสุดสวยมากลูกค้าอุ้ยอันนี้ทรงแบบทรงยาวเหรอ
ลงไม่ทันลูกน้องเลย
อ๋อนี่เหมือนขาม้าเลยอะ ฮะ
ไม่ลงไม่ทันลูกน้องเลย
ลูกค้ามานั่งรองานเมื่อเช้าแล้วเกรงใจมากเลย หางานให้ไม่ทันลูกค้าขนาดลงวันละ200 200อย่างเงี้ยไม่ทันลูกค้าเลย
โอ้แบรนด์เยอะนะเนี่ย Uniqlo GU เยอะมาก
H&M หลายตัวเหมือนกันเนาะ มีใครเอาคูลอตไหมน้องเปิดให้แล้วนะเหมือนมีใครถามอยู่เมื่อกี้บอก
มีคนถามอยู่บอกว่าเปิดคุณรอดให้หน่อย
เปิดให้แล้วนะแม่นะต้องเอานะ
นี่เลยดู
ไม่เอาลูกรีวิวน้องโกรธนะลูกรีวิวสวยนะ
ก็เอาพี่เดี๋ยวเอาใจเย็นๆ
อย่าถามว่าเทคนิคการเลือกไม่ได้เลยเพราะว่าเห็นจากข้างนอก นี่น้องเอวน้องอย่างนี้แล้วน้องวางเอวแบบนี้เห็นไหมแม่ เอาพี่ดูความยาวถ้าใส่เท่ากางเกงก็จะประมาณนี้
ยาวๆเลย
มันก็จะยาวลากไปอีก อ่ะเผื่อใส่ส้นสูงนะพี่เนาะ เนี่ยวางอย่างนี้แล้วกันจะได้ความยาวดูพอดีพอดี เผื่อเอวสูงไปให้แล้วนะ พี่ลองดูน้องว่ามันก็ออกยาวเยอะนะถามว่ามันมีปนสั้นเท่าเข่าไหม ก็มีนะเมื่อกี้ก็มีนะแต่น้อย
มีน้อยมีน้อย
กระสอบอื่นก็ลุ้นเอาเลย นะคะเราอยากให้ลูกค้าได้ผ้าดีๆไปทุกคนแหละเลือกได้ ข้างในนี่จะเลือกให้เลยอยากให้ทุกคนประทับใจ บริการหลังการขายอย่างดี ไม่ต้องห่วงอันนี้ลินินลูกค้าน่ารักมาก
แบรนด์ไม่ต้องพูดถึง
นี่ไงที่สั้นสั้นก็จะประมาณนี้ลูกค้า เนี่ยความสั้นก็จะประมาณนี้น้องวางเห็นไหมวางเอวสูงนะเกงยีนน้องแบบนี้แล้วเข่าน้องเท่านี้ นะคะนี่คือถ้าแบบสั้นของเขาก็จะสั้นประมาณนี้เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันมีตัวสั้นที่มันเป็นป้ายวิวอ่ะถ้าเป็นงานสั้นมันก็จะสั้นกว่านี้เนาะพี่เนาะ อันนี้ลูกคู่ค่ะจี สวย ลูกฟูกก่อนเดี๋ยวหน้าหนาวโอ้โหลูกค้าหากระบอกใหญ่ GU กันเยอะเลย จะบอก กระบอกใหญ่ GU Uniqlo ลูกฟูกนี่หาเยอะมาก เนี่ยเริ่มหน้าหนาวเริ่มหางานหายากมากลูกค้านี่นิโกะค่ะ นิโกะ น้องวางเอวอย่างนี้เลยนะคือวางเอวสูงให้ขอโทษนะคะพี่วางเอวสูงก็คือพี่จะได้เทียบความยาวได้เพราะว่าน้องกะให้มันพอดีข้อ ที่เท้าไง ใส่ยาวมากมันไม่สวย
เนี่ยดูก่อนดูแบรนด์ก่อนดูแบรนด์ก่อน
แต่กางเกงน้องตอนนี้น้องวางอย่างนี้
ดูไม่ต้องดูสภาพหรอกเอ้ยไม่ต้องดูแบรนด์นะดูสภาพเอา
ลูกรีวิวส่งฟรี
นี่
มาเมื่อกี้จริงๆคือข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดู
สดสด
ยังไม่ได้เก็บของเลยพี่ไม่ทันคือลงเวลา200 200คือไม่ทัน เก็บไม่ทันขายไม่ทันแล้วตอนนี้ แชทระเบิดระเบ้อนี่คือสั้นของเขาค่ะน้องวางเอวอย่างนี้นะ
โอ้สีขาวขาวจั๊ว
นี่สั้นของเขามีไม่เยอะมีบ้างแต่มีไม่เยอะ จำนวนตัวนับได้เลย
นับไม่ไรเลย
อันนี้พี่โชว์ไปยังวะ
อืม
งงอันนี้นิโกะอีกแล้วค่ะนิโกะลินิน ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีนะแม่นะ
โอ้ไม่คิดเลยขาวจั๊ว
เล็กก็มีใหญ่ก็มีงานสวยค่ะลูกค้า เนี่ยเวลาดึงตึงได้อีกเพราะฉะนั้นอะเล็กมีใหญ่มี
รับรีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ เอาไปเถอะสวยจริง
สรุปใครจะก่อน
ใครอ่ะ ไปดูให้ เดสสาวอวบพี่หนู เดสสาวอวบวันนี้มีป้าย ออกไม้แม่เดสสาวอวบไม่มีเวลารีวิวเอาจริงๆหนู บอกตรงเลยหนูรีวิวไม่ทันถ้าหนูไม่รีวิวบางทีหนูปล่อยโสภารีวิวอ่ะ มันไม่ออกไง ลูกรีวิวมันจะอยู่อ่ะ
เอาไปก่อนเดี๋ยวเปิดให้
นี่เห็นไหมเองรีวิวได้เดสสาวอวบอ่ะ
ไม่จบ
เห็นปะผู้ชายอ่ะพี่มันรีวิวงานผู้หญิงมันก็ไม่นี่ แอดมินก็รอมาพร้อมหนูไง แอดมินติดผู้
แอดมินขี้เกียจอ่ะแอดมินขี้เกียจ
นินทาแอดมินติดผู้
อ่านบ้างยังครับ
อ่านไปแล้วค่ะ ตลาดวายค่ะพ่อ สวยนะลูกค้ามีอีกนะคะมีอีก
มีเยอะโอ้โห
อ่ะเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะน้องจะไปไวละลูกรีวิวออกละขายออกละสบายละ ไม่ใช่หรอกบางทีเราตัดแล้วอะพี่ด้วยความที่ร้านหนูอะมันขายยกกระสอบถ้ามันมีกระสอบลูกรีวิวที่มันไม่ออกอะมันเกะกะไงพี่นิโกะนิโกะนี่โชว์ลูกค้าละนิโกโลโล
แบรนด์อะไรนะพี่กูโกโล
ออกดีนะแบรนด์ออกเยอะค่ะแบรนด์ที่รู้จักเนอะต้องใช้คำว่าแบรนด์ที่หนูรู้จักอันนี้ L ค่ะพี่ L ของ US
แบรนด์ช่ำๆบอกอะไร
แต่เป็นป้ายญี่ปุ่นนะแต่ว่าของป้ายนี้เห็นไหม เสื้อผ้าเขาถูกใส่ทั่วโลกนะคะแบรนด์ชั้นนำที่ญี่ปุ่นเขาก็มีตัวนี้จะเป็น เหมือนเป็นซิลเนาะสีดำสวยใส่แล้วไฮโซอย่างนี้ใส่ทำงานได้เที่ยวได้นะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ใครเอาไปเนี่ยโอ้โหยินดีด้วย
ตัวคูหลอด
ไม่ผิดหวัง
ไทยรีดให้ด้วย ออกยีนเยอะนะกระสอบนี้ ลูกค้ามาเลือกได้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะ
เอซี่โอ้โหเอซี่นี่ก็น่ารักนะพี่
ไม่ใช่ Easy จะเป็นท
อืมสวยมาก
รง skinny
สกอต
ลูกค้านี้ขาก็บอกใหญ่นะเห็นปะมันยับนิดนึงขาเขาใหญ่นะคะนี่น่ารักมาก สวย นี่น้องถึงขั้นยืนอ้าขาเพราะว่าขามันโตแล้วพี่ยืนอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นทรงอะน้องเลยยืนอ้าขาเพื่อให้มันรับกับขาพี่จะได้เห็นทรงกันเนาะสวยสวย มาเอาอีกลูกค้านี่ยีนค่ะ ไปไวแล้ว <coughs> นี่ยีนสีเขียวอ่อนค่ะพาสเทลสวยมาก ไปไวแล้วนะไข่ออกแล้วนะเสียงไม่มีแล้วนะ วันนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะรีวิวงานฮูดเด็ก <laughs> ให้อีกทีหนึ่ง นี่ GU ค่ะ
ไม่มีเวลาหรอกนี่ต้องไปดูอะไรนะ
อ๋อเออใช่ เดี๋ยวดูเวลาก่อนน่าจะทันอยู่นะลูกค้า อ๋ออีกสักลูกเนาะเอ้ยสวยแม่ดูสิ เห็นไหม
โอ้โหสวยไม่สวยดูดิหวานเจี๊ยบ
สวย รวมผ้านะเพราะฉะนั้นนะเขามีทุกผ้าชีฟองก็มีผ้าเด้งก็มีผ้ายีนคอตตอนลีนินลูกฟูกเนาะพี่เมื่อกี้ที่เราเห็นกันน้องก็พยายามจะโชว์ให้พี่เห็นให้หมดเพื่อความชัดเจน
ชัดเจน
อะไรวะ
นี่โค
เพลงได้เหรอ
โอ้เปิดทั้งวันแล้วเพลงเนี่ย
เมื่อกี้ลูกฟูก
นี่ สวยมาก
ลูกฟูก Uniqlo
เลยสวยมาก
งานลูกฟูกแล้วหนูบอกเลยขายดีมากๆนะพี่ลูกฟูกกระบอกใหญ่คือถ้าเป็น US อะลูกค้าจะใช้งานผู้ชายแล้วไปเก็บเอวอันนี้คือพี่ไม่ต้องเก็บเอวเห็นปะถ้าเป็นงาน US ผู้หญิงจะไม่ได้ทรงแบบนี้จะไม่ได้ทรงกระบอกใหญ่อย่างนี้เพราะฉะนั้นงานลูกฟูกที่เป็นทรงกระบอกใหญ่ที่ต้องหาในคูหลอกเท่านั้นนะ ผ้ายืดแบบนี้ก็จะเป็นของ Uniqlo นะว่าไม่ได้นะผ้ายืดบางคนไม่ชอบผ้าริ้วผ้าล่องอย่างนี้บางคนไม่ชอบขอโทษนะคะอันนี้ Uniqlo แพงอยู่เด้อแม่ มีตัวละ600-800เนี่ยราวๆเนี้ย
อืม
มือหนึ่งนะมือหนึ่งนะ
บอกให้ สดชื่นวิ่งแมว
ผ้ารวมผ้าทั่วไปอันนี้ทรงแบบทรงแมวพี่ มีกระเป๋า เป็นกระเป๋านะคะ เป็นเหมือนทรงกระเป๋าอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบดีไซน์คล้ายๆแบบทรงแมว
เนี่ยลิซ่า
เก๋ตัวนี้เก๋
ลิซ่าลิซ่า
อะ อะไร
ที่อยู่พี่
กระบอกใหญ่สุภาพชอบตัวนี้
นี่ สวยมาก
ผ้าตัวนี้น่ารักมาก
แขวน
ตัวนี้น่ารักลูกค้า ชอบส่วนตัว 21อย่างเงี้ยลูกค้าถ้าขึ้นร้านมือหนึ่งอะตัวประมาณ <laughs> เกือบ 2,000 เนาะ <coughs> ถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบรนด์ H&M หรือว่า Zara เงี้ยเกือบ 2,000 นะ มือหนึ่งอ่ะอันนี้อะไรมาไม่รู้
สวยอ่ะ
เออเบิ้ลค่ะตัวนี้
สามชิ้นตัวเดียว
ฮะ คือหนูโชว์ให้พี่ดูทุกตัวเพราะฉะนั้น อย่าได้ว่าหนูเลยว่าโอ๊ยเอาแต่ตัวสวยๆมาโชว์เนี่ย
ไม่มีครับ
ที่มันไม่สวยมันก็มี
สวย
แต่ว่าสวยของคนเราไม่เหมือนกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการขายของว่าเอ้าเต็มแล้วเหรออย่าเพิ่งเต็มยังไม่หมดเลยโส
หมดแล้วพอแล้ว เต็มเกิน
นี่ Uniqlo
มันไม่สวยเลย
เอาสั้นออกไป พื้นที่นี่ Uniqlo นะลูกค้าโอ๊ยปาทาโกเนียมาจากไหนเนี่ย
เดินตาม
แบรนด์นี้มาจากไหนไม่รู้นะหลงมาหนึ่งนะตัวนี้ขายแพงนะลูกค้าไปขายเอานะคะ
สวยสวยทั้งนั้นเลย เอาออกไม่ได้เลย
ปาทาโกเนียนะตัวนี้ GU นะคะอย่างที่หนูแจ้งนะอย่าได้ทิ้งนางเลยบางคนไม่ชอบผ้าล่องๆผ้ามันๆอย่างนี้แต่เขาอะเป็น GU Uniqlo นะเมื่อกี้ก็ Uniqlo ตัวนึง ไม่พูดเยอะเพราะจริงๆรีวิวคูลอตบ่อยมากจน น้องขี้เกียจเปิดแล้วอะ
โอ้ยรุ่นนี้ติดอินเยอะเลยสวยมาก
ไม่อยากจะเปิดแล้วเพราะว่า
นี่ครับลูกค้า
เปิดบ่อยอะ บางงานอื่นแทบจะไม่ได้เปิดผ้าปลอกหมอนเนี่ยน้องยังไม่ได้เปิดสักทีปลอกหมอนกับพรมเช็ดเท้าเนี่ยงานของใช้ในบ้านเนี่ยลูกค้า รอกันอยู่อู้หนังยอก
ใจเย็นๆเดี๋ยวทำเอง นี่สวย
เหมือนคนแก่เลย
จัดไปลูกค้า
หนังยอก
เลนินเหลืองออยเลย
หนังยอกก็มา GRL ค่ะนี่
นี่เลนินสองตัว
กำมะหยี่อะไร
เลนิน
ให้ลูกค้าดูแค่นี้ลูกค้าจะรู้อะไรอะ ดูไกลๆตอนนี้เป็นลินินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมผ้านะจ๊ะพี่ เนาะ น้องโชว์แค่คร่าวๆแล้วข้างหลังเต็ม ข้างหลังเต็มราวนะคะ มันเต็มละ
สวยมาก
มันเต็มละ
ดูดิ Uniqlo โชว์อีก โชว์ได้โชว์เลย
เฮ้ยสวย คูลอตเดนิม
นี่
H&M ตัวนี้ H&M คูลอตเดนิม
รสชาติ
เฮ้ยสวยสวยลูกค้าน่ารัก
โอ้โห
อันนี้ตรงกับ
กระโปรงวะเนี่ยพี่
เฮ้ยโสภายีนออกสวยมากเลยยีนส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะพี่
ยินกับคัตตอนเนี่ยเยอะ
เนาะยีนส่วนใหญ่จะออกแบรนด์ดีนะอันนี้กำมะหยี่เนาะ
ดูดิคัตตอนน่ารักมาก ขาวโบ๊ะ ขาวจั่วขาวจั่ว
ยีนออกแบรนด์ดีดีนะเนี่ยเนื้อยีนนะคะลูกค้าจะออก
โอ้ย สวย
สวยโสภา F ตัวนี้
Uniqlo
กระบอกอย่างใหญ่เอาตัวนี้
Uniqlo
F ค่ะ เอาอีกไหมลูกค้า
มีเยอะลูกค้าไม่เยอะ
<coughs>
หมดแล้วหมดเลย
เอาเถอะ
ต้องรออีกเป็นเดือน
จะบอกว่าล็อตนี้สวยมากเลย สวยมากเลยล็อตนี้สวยมากเลย
เฮ้ยสวย
ล็อตนี้หนูไปส่องมาละ
ส่งกับตาเลย
พรุ่งนี้ลูกค้ามีอีก200นะหนูฝากรายการนะคะมาป้ายฟ้านะคะแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย เป็นUS กับญี่ปุ่นรวมกันนะคะ200ลูก
ลองพี่ไม่ต้อง
ไม่มีที่จะวางลูกค้างานสวยมากนี่เต็มคือล้นราวแล้วไม่รู้จะแขวนโชว์อะไรแล้วมันเยอะ
มันไม่สวยไปเลย
ถึงขั้นทิ้งแล้วนะ
อ่ะจัดให้แขวนให้สบาย
ลงแล้ว
จัดให้ สุด
มีสั้นมียาวนะพี่นะ ถ้ามันต้องนี่นะพี่นะ มันยับนะกระบอกเขาใหญ่นะคะแต่เขายับโหตัวนี้ชอบเอา มีใครเอาอีกไหมคะคูหลอก โก้ปะไม่โก้ แบรนด์อะไรไม่รู้อันนี้เป็นเดนิมค่ะ คูหลอก สวยสวย
ถ้าเอาไปนี่คุ้มค่ามากเลย
ไม่มีที่แขวน ล้น พี่ก้อยบอกว่าพี่ก้อยบอกจะเอาวะ คาแบรนด์ออกดีดีนี่สั้นสั้นสุดละ แต่เปิดมา <coughs> เดนิม เนื้อเดนิม เดนิมยับยู่ ขายาวนะคะน้องวางเอวให้นะน้องวางเอวสูงนะขายาวนะคะ สวยสีเนี้ยขับผิว เอาค่ะเอาไปอีกแม่สวย อย่าได้รอช้าเลยงานคูหลอดเหลือไม่เยอะ
ก็
มี ประมาณ20กว่าลูกนะ
ไม่เยอะ
เหมาได้เหมา เพราะว่าถ้าสวยสวยทั้งล็อต บอกแค่นี้สวยคือสวยทั้งล็อต โอ้ดูกระบอก
เลนิน
ไม่ใช่ถ้ำกระบอกนะกระบอกขาเนี้ยแหละใหญ่มาก สวยด้วย
อันนี้พี่โชว์เหรอ
<coughs> เจ็บคอ <coughs> ใช่ปะเนี่ย
บอกว่าพูดเยอะเจ็บคอมันความจริงนะ
เจ็บคอจริงๆ
มันไม่มีที่แขวน
ตั้งแต่ทำสัญจรนี่ ไม่หายเลยเสียง ทิ้งบ้างละเพราะว่าไม่พอแขวนละ ไม่พอจริง
อันนี้พี่โชว์นะ
เนี่ยจียงจียูน้องทิ้งแล้วนะ น้องไม่แขวนละ
ไม่แขวนอยู่แต่แขวนเยอะไม่สวย
มันล้นละพี่มัน เอาว่าหนูโชว์เนี่ยพี่ดูเลยเพราะว่าเราโชว์ให้ดูทุกตัวออกอะไรบ้างพี่เห็นอยู่ละ เนาะไม่มีหลุด ไหมพรมคาร์ดิแกนญี่ปุ่นมา ถ้าวันนี้น้องทันน้องจะเปิด เอาซื้อนี่ความยาวเดี๋ยวพี่น้องแจ้งนะสั้นเขามียาวเขามีนะคะสั้นเต็มที่ก็ประมาณเข่า ออกดีสวยๆทั้งล็อตเชื่อน้อง
มาเลยมาเลย
อ้าวป้ายอ่ะยีนออกเยอะนะคะพี่ ยีนออกเยอะดีเนาะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบลูกค้ามาเลือกลูกที่หน้าร้านได้นะ นะคะ รวมผ้าเลยนะคะ
สวยมาก
ซื้อ2ลด500กับคูลอตญี่ปุ่นนะคะ สีสวยมาก ผ้าสวยมาก ผ้ารวมเพราะฉะนั้นอย่างที่น้องแจ้ง ผ้ามันลื่นมี ผ้ายีนมีนะคะ ลินินมี cotton มีนะคะ อย่างเงี้ย cotton อย่างงี้มี
ลูกฟุกมี
ลูกฟูกมีนะคะ ลูกฟูกอย่างนี้เนื้อลูกฟูกอย่างนี้ส่วนใหญ่เป็น GU Uniqlo ด้วยซ้ำนะคะ ผ้าอย่างนี้ก็มีที่คล้ายๆคล้ายๆอะไรวะ
อีซี่
คล้ายๆทรง easy อย่างเงี้ยค่ะพี่มีหมดเลย งานผ้าขาวก็ขาวสวยมากนะคะ อันนี้ขาวยีนสวย สวยมาก ความยาวอย่างที่หนูแจ้งนะ ยาวมากยาวน้อยมี ไม่มีเหนือเข่าแน่นอน
แต่ว่า
เต็มที่ก็แค่เข่านะที่หนูเห็นเมื่อกี้ตัวหนึ่งแล้วก็จะมีเลยเข่าไปบ้างเล็กน้อย
อ่า
ออกมา5ส่วน7ส่วน8ส่วนเนาะโอเคใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ